หลายคนมีปัญหานะครับ ตัวหนีบเงินแบบนี้นะครับ ซื้อมาใหม่แล้วมันจะแข็งมาก บีบแทบไม่ลงเลยนะครับ จะเป็นตัวหนีบเงินหรือตัวหนีบที่เรา ดำๆที่เราซื้อมาที่มันแข็งนะครับ มันจะมีเดี๋ยวจะพามาทำให้แก้นะครับ เวลาเราเลี่ยมอ่ะ ถ้ามันแข็งมากอ่ะ มันจะเป็นรอยนะครับ ถ้าเราไปเผลอลืมไว้นานหนีบไปนานมันจะเป็นรอย และพวกสีมุกเนี่ย ผมจะใช้ตัวหนีบอ่อนๆหนีบนะครับ มันจะไม่ค่อยแตกลาน เดี๋ยวมาดูวิธีนะครับ ทำให้ตัวหนีบอ่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเงินเล็กๆเนี้ยครับ จะแข็งมากเลย บีบแทบไม่ลงเลย วิธีนะครับ ให้เราหา หาแผ่นหนาๆนะครับ แล้วก็เอาตัวหนีบหนีบไปนะครับ เนี่ยหนีบไปเลย นี่ครับหนีบ หนีบ หนีบไว้แบบนี้นะครับ ที่มันหนาๆ แล้วก็เอาไฟ เอาไฟลนนะครับ ไฟฟู่ จี้ไปเลยนะครับ จี้ไปที่ตัวหนีบเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีไฟฟู่ก็เปิดลนตะเกียงก็ได้ครับ ตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ จี้ไปเลยนะครับ จี้ตรงสันยิ่งดีนะครับ ถ้าเป็นไฟฟู่เราจะเลือกจี้ได้ นี่ครับ ลนไปเลยครับนานๆ แล้วเขาจะอ่อน ผมเป็นคนที่ไม่ชอบตัวหนีบแข็งนะครับ เพราะว่า ผมขี้ลืม เขาจะลืมว่าหนีบไปนาน ถ้างานด่วนเนี่ยหนีบไว้ เผลอลืมไว้นี่มันเป็น เป็นร่องเลยนะครับ แต่ถ้าเราทิ้งข้ามคืนไว้มันก็หายนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองดูว่ามันร้อนหรือเปล่า ลองออกมาเทสดูนะครับว่ามันนิ่มไหม เดี๋ยวนะครับ ยังร้อนอยู่ เนี่ยครับ เรา เรา เราเอาไฟลนเราก็ปล่อยทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะครับ แล้วมาดูว่ามันนิ่มเปล่า ถ้ามันยังไม่นิ่มเราก็ลนอีกนะครับ แต่ผมลองแล้วมันนิ่มนะครับ ทีเดียว โอเคนะครับ มันร้อนอยู่ นี่โอเคนะครับ เนี่ยเบาขึ้นเยอะเลย ยังร้อนอยู่นะครับ นี่ครับ เบาขึ้นเยอะเลย นี่ อันนี้ไม่ขนาดไม่ได้ทิ้งข้ามคืนนะครับ อันนี้ เราทิ้งไว้ข้ามคืนเลยครับ บีบไว้งี้แหละ บีบทิ้งไว้ข้ามคืนเลย นี่ครับ ร้อนนะครับ โอเคนะครับ ลองไปทำดูนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบตัวหนีบแข็งๆนะครับ นี่